โพนหาดฟาร์มอรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันที่ สอง มิถุนายนครับเฮา ได้ขนบักมีเฮา ที่เฮาเพาะไว้อยู่กทมครับลงมาฮอดสวนโพนหาดเฮาครับพี่น้องอันนี้ก็บรรยากาศของ ถนนที่เฮ็ดไว้นะครับเนาะ ปล่อยรถเที่ยวได้ครับนี่ครับบรรยากาศถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งยามมื้อเช้า แล้วก็อันนี้เป็นกกบกครับ กกบกเฮาอนุรักษ์ไว้ส่วนที่เหลือเพิ่นตัดถิ่มไปแล้วครับ มันงำให้งำหน้าเพิ่นว่า แต่เฮาต้องพยายามปลูกเสริมครับ ตาม เจตนารมณ์เฮาคือสร้างป่าครับแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักป่าครับ ก็เลยบอกให้เพิ่นว่าปลูกพืชที่กินได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ผมปลูกพายายปลูกไว้ครับพาแม่ปลูกไว้ครับขี้เหล็กครับพี่น้อง เบิ่งยอดที่ครับ จักหน่อยนี่ก็ เด็ดแห้งเด็ดแห้งแตกนะครับเดี๋ยวเด็ดไปแกงครับนี่ ยอดขี้เหล็กอ่อนๆครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านเฮา หายใจเต็มปอดครับ นี่เป็นไผ่ที่เฮามาลงไว้ สิครบปีแล้วครับก็ยัง บ่ใหญ่ปานใด นะครับ ไผ่เฮาก็เริ่มแตกหน่อครับ บรรยากาศ แผงโซลาร์เซลล์เฮา อันนี้ไฮ่นาเฮา กลับมารอบนี้ก็สิ มาเบิง ที่มันพังครับก็สิพยายามปิดมุมนั่นครับหาทรายกระสอบทรายมาปิดแล้วก็มอง ท่อระบายน้ำทั้งสองหม่องครับหม่องนี้ถือว่าพอเพิ่นเฮ็ดไว้ดีโอเคอยู่ครับเมื่อวานผมก็เลยเอา ก้อนอิฐมาวางครับบ่ให้น้ำมันเวลาน้ำมันไหลเบาครับเวลามันไหลแห้งก็โตนลงขึ้นครับโตนลงบวกขึ้นครับ เพิ่นก็ใส่ท่อให้มันยาวขึ้น ใส่ท่อปูนมันก็ โตนลงข้างฝั่งมันก็พังเบิดครับ ฝั่งส่วนฝั่งของไฮมันของลุงไม่ป่าเฮาก็ โอเคครับเพิ่นก็น้ำก็บ่ขัง ก็ถือว่าแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายครับพี่น้องครับเป็นการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้เฮาก็ใส่ปูนโอบครับ ใส่ท่อใส่ท่อหา เขาเรียกว่าท่อหานิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ อัดเข้าไปในท่อไงอีกรอบนึง เฮาก็ใส่ปูนโฉบเอ่อปูนอาบครับ ปูนอาบอาบไว้น้ำมันก็ไหลมาเมื่อวานมาเบิ่งตอนฝนตก ช่วงบ่ายๆครับโอเคครับน้ำมันไหลออกมาตามคลองครับของไฮมันครับนี่ ไหลเป็นสายมันนี่ครับมาหมุนลงนี่ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ตัวนี้ถือว่าสำเร็จครับ เดี๋ยวเราจะมาพาไปน้องมาเบิ่งหม่องสิปลูกบักมี่ครับหม่องนี้เป็นหม่องที่พ่อเพิ่นปลูกหญ้าครับเป็นคู่ใหญ่ คู่ใหญ่เฮาก็สิหาบักมี่มาลงนี่จัก สามสี่ ต้นครับได้อยู่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้น อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงงัวนะครับเนาะเพิ่นก็เลยอนุรักษ์หญ้าไว้ เฮาสิมาห่มฟางห่ม ฟางห่มใบไม้ก็คือสิบ่ได้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ปลูกหญ้าไว้ อันนี้ต้นขี้เหล็กผมย้ายไว้ย้ายเม็ดไว้ เป็นแถวเลยครับแต่ว่าขึ้นได้แค่สองต้นครับ ครับขี้เหล็ก ขนาดขี้เหล็กยังถือแมงกินครับนี่ สวนห้อยแมงหลาย ปลูกกล้วยนี่ก็โดนแมงกินครับ ถือว่าบ่งามปานใด บรรยากาศ หลังฝนตกเมื่อคืนครับบ่ได้ออกมาไต่ปลา ง่วงนอนแห้งครับขับรถมาหอดบ้าน เที่ยงหมู่บ้านครับ บ่ได้พักผ่อน ไปครับพี่น้องไปเลาะเบิ่งสวนจะเข้านึงแล้วก็ เผื่อไปพออยู่ในป่าจะมีเห็ดเห็ดละโงกครับเผื่อเห็ดออกครับเดี๋ยว ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งเทื่อนึง บรรยากาศของน้องหน้าเฮาก็ยัง รอการพัฒนาต่อไปครับยังบ่เห็นหยังครับต้นไม้เฮาก็ ลองกองแกงไปเบิ่งสวนครับพี่น้องครับลุยอันนี้เป็นกอไผ่กอหนึ่งที่ผมกับพ่อบอกว่าให้เอาอนุรักษ์ไว้ครับเป็นไผ่ สมัยก่อนตรงนี้มีไผ่สามสี่กอครับ ก็เลยเอาไว้กอหนึ่งเพื่ออยากกินนอครับนี่ครับผล ผลผลิตที่ออกมาครับคือนอ นอไผ่เอาไว้แกงได้ครับถึงยามอยากกินแกงหน่อไม้ครับ เป็นครับกำลังออกมาครับ เอาหน่อยๆครับกำลังปึ๊บนี่ครับนี่ตรงเป็นเตามา ขนงขนง โอ้ยออกคนเต็มเลยครับนี่คำแมนมีดินถมนี่มันสิออก ขนงหลายครับ อันนี้เป็นไผ่บานครับไผ่ สมัยโบราณไผ่กอใหญ่ไผ่ใหญ่ คุณครับฟังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็มีครับ เออโอเคครับพี่น้องครับไป ชมสวนต่อครับ <coughs> เอออันนี้ก็เหลือครับพี่น้องเป็นต้น ต้นพะยุงครับได้มาจาก วินมอเตอร์ไซค์ครับที่เขาขับวินอยู่เพิ่นไหมาครับลูกค้าไหมาเป็น ก็ยังดินถมไว้ก็ยังขึ้นมาได้อยู่ครับนี่ พยุง พยุงพยุงนี่ต้นนึงครับ ต้นพยุงเฮา โอเค บ่ตายครับรอดครับ นี่เป็นไผ่สร้างมนครับพี่น้องครับ ไผ่สร้างมน โอ้แทงยอดใหญ่แล้วครับนี่ พอเราอนุรักษ์หญ้าไว้ครับ นี่กล้วยไข่ มาลองบอมแลมครับบ่เฮาบ่ได้มาอยู่ดูแลก็ ไปไปตามยถากรรมก่อนพ่อแม่แล้วก็ เวียกหลายครับนี่ครับไผ่ต้นที่สองผมลงหนึ่งสอง สามสี่โอเคครบสี่ต้นครับ ลงบกฮุงกับบ่ยังอันนี้โอ้ บเขียบครับ เขียบพันธุ์ดีนี่นี่ เอามาจากหลังรถครับอยู่กทมฟื้นครับฟื้นตอนนี้มันแห้งแล้ว โดนฝนมาฟื้น อาจจะได้กินครับนี่ เขียบอันนี้ไผ่กำลังออกโอ้ ครับนอไม้ครับนี่ นอไงนอไงออกนี่ไผ่ซ่องมนครับโอ้ยคุณครับ แท่งปลายสูงเลย โอ้ยสูงสูงสูงคือคือคือ เดี๋ยวนำฝนมากก็โอเค อันนี้กับผมเฮ็ดก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำแปดตัวที่ว่าผมพาดพาดหม่องที่ว่าผมต่อจากเถียงมานั่น ต่อจากต่อจากอ่า ตัวปั๊มบาดาลมาหนึ่งนิ้วครับเดินสายหนึ่งนิ้วเดินทอหนึ่งนิ้วมาหอดแค่ ถ่ายถ่ายเถียงครับจากนั้นมาหนีประมาณสองร้อยเมตรเอ้ยร้อยเมตรนี่ผมใส่ ท่อสี่หุ่นถือว่ามันหน่อยโพดครับ โดยหลักการเพิ่นก็ว่าให้ใส่ท่อท่อเมนนี่คือท่อใหญ่นี่ ให้เมตร นิ้วเคิงหรือว่านิ้วหนึ่งก็ยังโอเคครับเพราะว่า เมื่อเดินทางมาจากท่อหน่อยขึ้นมาท่อหน่อยมันก็น้ำมันก็ สิบ่แห้งปานใดครับนี่ครับ ก็พอใส่ได้แต่ว่าพอเสียบสายยางไปแล้วมันบ่แห้งครับ เดี๋ยวอาจสิมาแก้ไข รอบนี้อาจสิบ่ทันครับอาจจะเป็นรอบต่อไป จะเปลี่ยนท่อนี่ครับ เปลี่ยนท่อนี่เป็นท่อท่อเมียนนี่เป็นท่อนิ้วหรือเป็นท่อนิ้วเคิงไปเลยครับบัดนี้ เพราะว่าเขาอาจสิดัน ดันน้ำขึ้นไปพุ่นครับขึ้นไปหอดหม่องรถ พูนครับหม่องรถจอดพุ่นอาจสิดันถึงบ่บ่ถึงก็ให้มันเลี้ยวนี่ก็พอ เลี้ยวไปในคู่นี่ก็พอให้มีน้ำมันดันขึ้น เวลาหนาแรง ไปครับชมสวนต่อครับ เขียบเขียบยังอยู่สองต้นพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง โอ้มาลำลำแหลมโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ นี่ครับ กากากาโอ้ยกาเหรียญเถียงละ กอไผ่กอที่สามกอที่สี่ครับนี่ ลูกสาวทายเห็นเบิงโอ้พอแล้ว เรามาเห็ดคู่กันไว้ครับน้ำก็เลยว่าลงนี่ก็เลยเศร้า เศร้าพังนะครับมันนี่โอ้มองที่พังนะครับเนาะ เบิ่งภาพจริงก็ถือว่า นี่ทอใหญ่ลงมานี่ครับนี่โตนลงนี่ โอ้มาไต่ปลาปลาขึ้นนี่ครับนี่ พาไปน้องไปชม ถนน เดี๋ยวผมว่าจะวางแผนหาหญ้าให้ยังมาลงนี่หา หญ้ามาปลูกในถนนจังสิบ่เสาะครับนี่ครับทางที่ผม มาเบิ่งเมื่อวานตอนเที่ยง เฮ็ดได้ระดับหนึ่งครับเดี๋ยวมื้อนี้ไปสั่งทรายมาลงครับ ว่านกับป้องกันแค่กิ่งทอกิ่งยังมาไว้นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ เฮ้ยเดี๋ยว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  อึ๊บ นี่ครับเมื่อวานผมมายืนเบิ่งตอนบ่าย น้ำมันไหลเป็นทางหมุนมาเลยครับบ่เดี๋ยวโทรศัพท์มาย่านฟ้าห้องครับ บรรยากาศตรงนี้ครับนี่ต้นนี้พอเราเป็นปลาหญ้าดีครับนี่ หญ้าขึ้นเขียวเลยครับป้องกันการพังของดินครับ ตรงนี้จะเคยพังลงมากอะโอเคครับนี่ กำลังปลูกหญ้าว่ามาปลูกหญ้าเดี๋ยวเจ็ดแปดกอนนะครับฝนตกก่อนเดี๋ยวมันนี้มาปลูกให้เต็มไปเลยครับพื้นที่ขยายหญ้าออกไปครับนี่ ขยายหญ้าออกไปเป็นการชะลอน้ำบ่ให้น้ำมันไหลแห้งครับน้ำมันก็สิว่าเซาะดินครับนี่ ว่างกับมาลงปลูกหญ้าไว้เจ็ดแปดกอ สวยกันนะครับพอเราคนเดียวกับบ่ไหว ตัวนี้ผมก็สิมาปลูกหญ้าอยู่นี่ครับ ท่ออยู่นี่ก็บ่ต้องกิ่งครับเอานี่ละ ว่าน้ำไหลก็ถือว่า ถือว่าได้อยู่ครับนี่ป้องกันได้อยู่ ในระดับหนึ่ง น้ำมันไหลมานี่ ผมก็สิมากั้นไว้นี่ครับนี่อิฐมากั้นไว้เทปูนมานี่ ให้น้ำมากับ น้ำมันมามาตีนี่ ให้มาตีนี่ เดี๋ยวกอไปเลยกอไปสอง สองสัน มองนี่ก็สิเอาทรายมาว่างครับสอบทรายว่างทับไปเลยเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเป็นแนวใด อุ้ยครับพี่น้องเดี๋ยว หุ่น ทรายไปอ่านในหูครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ไหม ทะลุเอาพี่น้อง โอ้ทะลุอยู่ โอ้ย ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปสั่งทรายครับเดี๋ยวยังรอเบิ่งสวนก่อนว่ามีหยังเนี่ย ไปครับลุย ครับพี่น้องครับปัญหาหนึ่งครับตึงคือหม่องที่เฮาเจาะบาดาลรอบแรกครับ ที่เจาะบาดาลแล้วบ่พอน้ำครับมันไม่เจอหิน เพิ่นก็เลยถอยครับ พอเจาะไปได้ประมาณสิบสองเมตรเพิ่นว่า มันกะ บ่สามารถทะลุหินได้เพิ่นก็เลยถอย เพราะว่าตัวเจาะเพิ่นบ่ดีครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นคือข้างล่างดินเป็นโพรงครับ ผมเคยส่องเข้าไปอยู่ว่าโอ้มันเป็นโพรงข้างล่างสุดท้ายครับฝนตกมา ดินถล่มครับ ถล่มลงไปปิด ดินเป็นโพรงข้างล่างครับนี่ ทำให้แบบ น้ำมันไหลมานี่ครับ ว่ามายืนเบิง น้ำไหลมาเป็นทางนะครับนี่ ไหลมานี่มานี่มานี่มาหมุนลงนี่ครับเลี้ยวมานี่ครับ มาตัวลงใส่นี่ เราเลยต้องเอาเนี่ยมาอัดไว้เดี๋ยว นี่คือหนึ่งปัญหาที่เราต้องแก้ครับเพื่อที่บ่ให้ บ่อปลาเฮาพังครับผมปลามันขึ้นมาเมื่อวานผมมายืนเบิง ไปพี่น้องอันนี้ก็จะแก้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งว่าเฮาสิแก้ได้ยี่ส่ำใดสวัสดีครับพี่น้องครับ ขนทรายลงบริเวณไทยพี่น้องครับเบิง ครับทรายเฮาได้มา สิบห้ากระสอบครับเห็นอีกสองกระสอบ เดี๋ยวหา วิธีเฮ็ดตอนนี้เฮาฮู้ ฮู้วิธีแล้วครับว่า เฮ็ดแบบใด จุดแรกจุดแรกเฮาก็อาจสิได้บ่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าเฮาก็ลองเบิ่งว่าฝนตกมื้อแลงมันสิป้องกันได้ส่ำใดบ่นี้เฮาสิปลูกหญ้าพี่น้อง ปลูกหญ้าให้ได้หลายครับนี่เพื่อป้องกันชะลอน้ำบ่ให้มันไหลแห้ง ส่วนนี้เฮาก็เอามาลงนี่ครับ ท่อน้อยที่มันเหลืออยู่ก็ เปิดช่องน้ำมาให้มันไหลลงมานี่ครับ โตนใส่กระสอบทรายครับมันจังสิบ่ให้ดินซอครับ เดี๋ยวเอาทรายมาอ้อม อ้อมปอกนี่ไว้ครับ พอน้ำมันก็สิประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเอาที่เหลือเฮาสิเอาปูนมาเท เทปิด เทปิดช่องโหว่มัน หวังว่ามันสิใส่ได้ รักษาบ่ให้ดินมันซอไปถนนนะครับเฮาป้องกันส่วนพุ่นครับ ส่วนที่มันถ้ามันซอมาทั้งที่เฮาก็จัง หาวิธีเอาดินมาถมรถสองรถนี่มันก็ยังบ่ปานใดครับ สี่ห้าร้อย บ่ต้องมาเฮ็ดทางขาดเฮ็ดใหม่ครับป้องกันแค่ท่อบ่ให้มันพังกับพ่อครับ ไปดูจุดที่สองครับพี่น้องครับ ที่สองอยู่ใกล้เถียงพี่น้อง ผมก็หาวิธีว่าให้น้ำมันไหลมาที่ผม ถ่ายไปน้องเขาเบิ่งอันนี้มานั่งเขาครับ ที่ผมปลูกผมปลูกหญ้าบางท้ายรถครับ ปลูกหญ้าให้มันน้ำมันขึ้นคือแถวนี้ครับมันจังสิเฮ็ดให้น้ำ บ่เซาะถนนเป็นห้อยครับ บ่เป็นร่องน้ำน้ำมันไหลมานี่ครับเมื่อวานฝนตกมันนั่งเบิ่ง ไหลจากท้ายรถมา เป็นสายเลยครับพอแล้วก็กันไว้ มันก็เลยเซาะลงหม่องที่เฮาเจาะบาดาลแล้วก็ หม่องเจาะบาดาลที่เว้าให้ฟังเมื่อวานครับบ่ได้ผลนี่ครับนี่ เจาะบาดาลแล้วมันเป็นโพรงข้างล่างครับดินเลยทรุดลง มันก็เฮ็ดให้ทางมันขาดนี่ครับนี่มันเริ่มพัง เริ่มพังเริ่มเซาะผมก็เลย ว่ามันนั่งสังเกตเบิ่งมันเซาะเบิ่งครับ สิเฮ็ดให้ตลิ่งพัง แต่ตัวนี้โชคดีมันมีหญ้ามีต้นตะไคร้ป้องกันไว้อยู่ หม่องนี้ผมเลยคิดว่าสิเอา ไม้มาเฮ็ดฝายชะลอน้ำ ให้น้ำมันเบาลงแล้วก็เอากระสอบทรายมา กั้นไว้ครับแล้วก็ถมข้างล่างอีกจักหน่อย ไปพี่น้องไปลองเบิ่งครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเวลาเฮ็ดแล้วครับ ไปกันเลย บทสรุปประมาณนี้พี่น้องครับเฮ็ดไปก่อนกะว่า ให้เฮา มีผสมปูนมาเทจักหน่อยครับเดี๋ยวมีหินอยู่สองหิน สองถุงครับหาวิธีเอามาลงนี่ป้องกัน อย่างหน่อยเฮาก็ชะลอน้ำให้มันไหลคอยลงครับพี่น้อง แต่เบิ่งว่า มันสิป้องกันได้จริงบ่ นี่ครับ น้ำไหลมานี่ ผมก็อ่านว่า นี่มาโตลงใส่กระสอบทรายเฮา แล้วก็ ให้มันลงไปชะลอใส่ทรายมันจังสิบ่เซาะฟังเพิ่นครับ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าหัวแรงเป็นแนวใด ไปครับจุดสุดท้ายครับอยู่ กอไผ่ครับบัดนี้กอไผ่มันยังดีอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดแก้ไขเพิ่มเติมสรุปเฮาก็เฮ็ดได้ประมาณนี้พี่น้องครับว่านฝน หน่อยลงมาก็เลยเฮ็ดบ่รวยควยควงครับ อย่างหน่อยพอสิกันได้ครับ หวังว่าสิซอยให้พ่อกับแม่ บ่ต้องมาลำบากหม่องนี้ครับหม่องที่มัน น้ำมันเซาะมันพังครับอันนี้ผมก็เอา ผสมปูนใส่หม่องนี้ครับนี่ ผสมอย่างไวเลยครับฝนตกลงเครื่องเครื่อง กวดหน้ากวดหลังครับถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ละ ตอนนี้เขาก็ปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้วหวังว่ามันสิ แตกขึ้นมาคือฟังครับถ้ามันขึ้นคือฟังนี่ เป็นหมองให้หญ้าให้งัวแล้วก็ป้องกันน้ำบ่ให้เซาะพังนะ โอเคครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ กะว่าอีกสองสามเดือนมาใหม่ครับพี่น้องครับ เจอกันโพนหาดฟาร์มดีครับ